นี่แย่ 用诺爱别到东主不。
เรื่องราวของบทเพลงจากภูเขา โดยตำนานนักรบเพื่อมวลชนคนกล้า ซึ่งเกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองในอดีต ต้องทำให้สหายหลายคนต้องหลบหนีเข้าป่า จนเมื่อวิกฤตทางการเมืองคลี่คลาย สหายเหล่านี้บางส่วนได้กลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติ ซึ่งทั้งตี้และนิดกัมมาชน ต่างได้รู้สึกสำนึกถึงบุญคุณของสหายชนเผ่าต่างๆ ที่เคยช่วยเหลือพวกเขาในยามที่ลำบาก จึงได้อุทิศแรงกายและแรงใจนำลูกหลานของชนเผ่าที่เคยช่วยเหลือตนเมื่ออดีต ให้มีโอกาสทางการศึกษาด้วยโครงการเรียนรู้กู้บ้านเกิด
ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กชาวเขาที่มาจากจังหวัดน่านจังหวัดตาก แล้วก็ตามตะเข็บชายแดนของประเทศไทย เขาอยากจะสร้างความฝันของเขาคืออยากจะเรียนหนังสือสูงๆ
และที่นี่เด็กๆจากชนเผ่าได้เรียนรู้ดนตรี เพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้เข้ากับสังคมได้เป็นครั้งแรก
ที่บ้านไม่มีค่า ใช้จ่ายที่จะส่งให้เรียนต่อเงี้ย แล้วเขาก็ ปล่อยให้ลงมาแล้วเขาบอกว่าถ้า มาเรียนถ้าเรียนต่อที่นี่ก็ แล้วแต่คิดถ้าอาจารย์ที่เขาส่ง
ตอนเข้ามาแรกๆเนี่ยเราก็ใช้ดนตรีเป็นสิ่งที่ปลูกฝังเขา เพราะว่าเรามองว่าดนตรีเนี่ยมันเป็นภาษาธรรมชาติที่เราจะสื่อสารกันได้ เพราะว่าเด็กๆเหล่านี้มาเนี่ยไม่มีความกล้าในตัว พูดไม่ชัด สายตาก็ไม่กล้าสบตากับผู้คนนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนคนป่า เสร็จแล้วพอเราใช้ดนตรีเข้าไปสื่อเนี่ยปรากฏว่าเขามีความกล้ามากขึ้น กล้าแสดงออก
ชนชาติม้งหรือชนชาติลัวเนี่ยมีดนตรีในดวงใจอยู่แล้วเตรียมไปแข่งก็คือเอาเพลงอะไรเพลงเรียนรู้บ้านเกิดก็คือเอาเพลงให้เป็นชื่อโครงการนะเพลงนี้มันเหมาะกับชีวิตของเขาเพื่อจะได้เขารับรู้ว่า ดวงตาเธอสดใสเธอมาจากแดนไกลใช่ครับ
ดวงตาเธอสดใส เธอมาจากแดนไกล บนเทือกภูสูงใหญ่ แสนไกลตะเข็บชายแดน
คนม้งก็มีอะไรดีๆที่ คนข้างล่างเขาก็ไม่รู้และคนข้างล่างเขาก็ไม่มี
อยากจะให้เขามองในแง่ที่ดีๆนะฮะไม่ใช่ว่ามองว่าเป็นคนม้งเป็นคนดอยแล้วมาแล้ว โอ้โหน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยฮะผมอยากจะให้เขาเปลี่ยนนะเพราะว่าคนม้งก็คนเหมือนกัน
หนูอยากให้เขายอมรับความเป็นชาวเผ่าของแต่ละราชเผ่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเผ่าม้ง เผ่าลัว เผ่าอีก้อกะเหรี่ยงมูเซอร์นี่ค่ะทุกๆเผ่าเลย หนูอยากให้เขารู้แล้วก็อยากให้เขา ทำบัตรให้ทุกๆคนค่ะ ผู้คนที่ไร้บัตรวันนี้ค่ะ มีจำนวนมากมายเลยค่ะ หนูอยากทำความฝันของพ่อให้เป็นจริงค่ะ เพราะว่าพ่อของหนูเป็นคนที่เขาอยากให้ลูกได้ดีได้ดีมากเลยเขาชมตลอดทุกครั้งที่กลับบ้านนี่เขาจะบอกว่า ลูกไปเรียนนะ ตั้งใจเรียนนะ พ่ออยากได้ลูกๆทุกคนอ่ะมีความรู้แล้วก็ให้เป็นคนดีแล้วก็ให้จบสูงเพราะว่าจะได้มีการมีงานทำที่ดีแล้วก็ พ่อแม่แก่แล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ
เสียงจากกู่เจิงดนตรีพื้นบ้านของชนเผ่าม้ง บ่งบอกความรู้สึกของดวงใจที่ถูกถ่ายทอดเรื่องราวจากการเรียนรู้ชีวิตในเมืองใหญ่
พอจบปุ๊บก็มีโครงการเป็นโรงเรียนมาเรียนที่โรงเรียนพาณิชยการราชดำเนินธนบุรีค่ะเขาแบบตอนแรกมีเพื่อนคนนึงไปเรียนก่อนนะคะแล้วเขาก็ถามประวัติของเพื่อนนะคะเขาก็รู้ว่าเป็นโครงการหนึ่งที่แบบพวกหนูเป็นคนชนเผ่านะคะไปเรียนกันเขาก็ถามมาว่าสนใจไหมจะไปเรียนต่อที่นู่นไหม ก็แบบเพื่อนเขาก็สนใจกันนะคะก็เลยไปเรียนนะคะ
เด็กๆในชนเผ่าเหล่านี้ต่างไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองเลยว่าจะมีอนาคตเป็นเช่นไร สำหรับดวงใจนั้นเธอได้รับโอกาสเข้าไปศึกษาต่อที่โรงเรียนพาณิชยการราชดำเนิน แต่เธอเองก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าจะได้รับการศึกษาต่อไปจนถึงระดับอุดมศึกษาหรือไม่ หากยังคงถูกมองว่าเป็นประชาชนชั้นสองอยู่ เสียงดนตรีถูกสื่อสารจากใจออกมา ด้วยบทเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ดังกึกก้องจากเสียงร้องของเด็กชนเผ่าในโครงการเรียนรู้กู้บ้านเกิด ถึงแม้ว่าเพลงนี้จะยากมากสำหรับพวกเขาในการออกเสียงก็ตาม และนี่เองคือสิ่งที่เด็กจากชนเผ่าเหล่านี้ต้องการจะสื่อสารให้คนเมืองได้รับรู้ว่า พวกเขาก็เป็นคนไทยมีความรู้สึกรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ไม่แพ้คนที่มีสัญชาติไทยเหมือนกัน